งานเป็นไงบ้างคะ
อ่าเป็นแบบ
ครับผม
พรีเซนเตอร์เลย
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ Laneige ครับผมก็จะมีผมที่เป็นตัวแทนของ
ค่ะ
Sleeping Mask ของ Laneige แล้วก็มีน้องๆ LYKN ด้วยที่เป็นตัวแทนของ Laneige
ค่ะเหมาะกับ เราเลย
Sleeping Mask มันดียังไงครับ
อ่ามันช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้นครับผมเพราะว่าอ่า Sleeping Mask ของ Laneige เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไอตัว Water Sleeping Mask เนี่ยเขาปรับสูตรใหม่ด้วย มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นมากกว่าเดิม แล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นเนี่ยได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วแบบคนที่พักผ่อนน้อยหรือว่าดื่มน้ำน้อยเนี่ยก็ตัวนี้ช่วยได้มากๆ
แล้วเห็นเจเจบอกว่าตัวเราเองก็คือแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับคือคือผมมาใช้ตัว Sleeping Mask ของ Laneige อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวตัว Water Sleeping Mask รวมถึงตัว lip ที่มันเป็น lip mask ด้วยอะไรเงี้ยก็ผมว่าดีทุกตัวครับผมใช่
เห็นผลเลยนะคะ
เห็นผลเลยครับ
เห็นกับตาเนื้อเลยค่ะวันนี้
ใช่ใช่ครับอย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอ๊ะ
เออเอาฝากฝาก
ครับ
อะไรอ่ะไม่ทัน
ก่อนเลยค่ะ ไม่ใช่
ครับอ่าขอฝาก Laneige ด้วยนะครับผมตัว Water Sleeping Mask นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Laneige ด้วยนะครับผมยังไงก็อ่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับ
นี่อ่ะเจเจก็บอกว่า
อ่ะ
ล่าสุด
อืม
เป็นไวรัลทันทีเลยเขาบอกว่าไปเดินป่ามาแต่เหมือนอาบน้ำลงน้ำก็ไม่อาบ
ล่าสุด เขาบอกว่าป่าสว่างวาบมาก
คือไอ้ที่เหมือนอาบน้ำเนี่ยคือเหงื่อ
เออ
ใช่เละเทะมากครับแต่ว่าสนุกมาก
แต่ก็ยังสว่างอยู่ดีอ่ะ
มันก็เออเขาบอกมันมันวาบ
เออมันแบบ
ทำยังไงคะมันเป็นมุมกล้องเป็น
มากเลย
มันกำไรของที่ไปวันนั้นนะ
เลนส์โทรศัพท์อันใหม่หรือยังไงเอ่ย
ผมว่ามันคนอ่าวันวันที่ผมไปกับพี่มาร์ชอะอากาศมันดีด้วยฟ้ามันเปิด แล้วก็
อ่า
แล้วก็แดดมันก็ค่อนข้างแบบว่าแรงพอสมควรอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้แบบเออพอมันออกกล้องแล้วมันดูแบบสว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อแดดเมืองไทยก็เอาเจเจไม่อยู่
เอาอยู่เหมือนกันนะแขนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแขน
เอาไม่ลง
เป็นรอย
เป็นรอยเลยครับใช่แต่ว่าสนุกมากๆคืออันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ อ่าได้ไปเดินป่าเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ดันโชคดีอีกที่ได้ไปกับพี่ม้าสองคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นทริปที่น่าจดจำมากๆแล้วก็ทุกอย่างมันราบรื่นกว่าที่คิดมากๆอะไรเงี้ยครับ
คืออย่างบอกว่าแบบเดินป่าจะมีเท้าขี้ตมที่สมบันนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ
ครับผม
เรามันยังไง
ลื่นถลายอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออ่
อ ความสมสมบัติก็ก็พอได้อยู่ เพราะว่า แต่ว่าตอนคือตอนแรกอะผมสารภาพตรงเลยว่าผมคิดว่ามันคงจะไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เคยตอนอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเวลาที่ไปเข้าค่ายอะไรเงี้ยมันก็จะมีการเดินเดินขึ้นภูเขากันเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปที่ภูสอยดาวรอบนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้เลยว่ามันมันหนักมากๆเลย แล้วก็สนุกมาก
ประมาณกี่กิโลคะระยะทาง
น่าจะประมาณหกถึงเจ็ดกิโลได้
เราเรา research ยังไงบ้างเพราะว่าการเดินไปมันต้องวางแผนนะเออเพราะว่าช่วงนี้
เออ
ไม่
มันเป็นช่วงหน้าธรรมชาติอ่ะ
ไม่
น้ำฝน
หน้าฝนแต่ว่าไม่ได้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  research อะไรเลยครับจริงๆแล้วอ่ะมันมันควรจะต้อง
ค่ะ
research แต่ว่าแต่ว่าผมกับพี่มาร์ทเนี่ยก็
ใช่หาข้อมูลก่อน
ก็ ไม่ได้ไม่ต่างคนต่างก็ไม่คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีใคร research อะไรเลยแบบไป enjoy อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ก็คือวัดหน้างานเลย
วัดหน้างานเลยครับแต่ว่าสนุกมากๆแล้วก็แบบคืออย่างที่คลิปที่ทุกคนเห็นในในใน TikTok หรือว่าในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็คือระหว่างทางอ่ะก็จะเจอพี่ๆที่แบบเป็นนักเดินป่าอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไป camping กันที่นั่นมันก็จะมีทั้งขาขึ้นทั้งขาลงอะไรเงี้ยซึ่งพี่ๆแต่ละคนที่แบบเดินสวนเราหรือว่าเดินไปกับเราอ่ะเขาก็ให้กำลังใจเราดีมากๆแล้วเราก็ให้กำลังใจอ่าเขาเช่นกันอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นแบบมันเป็นประสบการณ์ที่แบบเออดี แล้วก็ได้รับพลังงานดีๆมาก
มีโอกาสจะจัดทริป
เออเพราะว่าหลายคนอยากไปเดินกับเราด้วย อยากอยากพี่แจ๊คอะไรอย่างนี้อะไรอยากก็อยากเดินป่ากับเราด้วย
ไม่เอออย่างนี้ มันพี่มาร์ชเขาเพิ่งทำอะไรนะซิกแพค
เออ
ซิกแพค
อ่ะกับแบงค์ไปไม่เห็นของเจเลยอ่ะ
เอ่อกำลังปั้นอยู่ครับ
แล้วเราก็เออแสดงว่าที่ผอมๆลงที่ผอมลงคือมีแผน
กำลังปั้นกำลังปั้น ใช่ผมก็ถ่ายซีรีส์อยู่ครับช่วงนี้ก็เลยออกกำลังกายค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นแบบว่ามันต้องใช้เรือนร่าง
ใช่ใช่ใช่อยากให้ติดตามกัน
จะมีโอกาส จะมีโอกาสได้เห็น ร่างทองอะไรคะ
เอ่อ
เออ
เดี๋ยวถ้าถ้าซีรีส์ on น่าจะปีหน้าอะไรเงี้ยก็น่าจะได้เห็น
อ๋อเหรอเป็นแบบใช้ร่างเยอะเงี้ยเหรอคะ
เอ่อ
นักมวยนักว่ายน้
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งอยากให้เดี๋ยวอยากให้ติดตามกันแต่ว่าในในส่วนของทริปเดินป่าเงี้ยก็ก็มีวางแผนอยู่ ครับผมก็ก็หวังว่าถ้าถ้าคิวมันได้เลยนะเดี๋ยวก็อาจจะมีทริปที่แบบไปจอยกับพี่ๆเพื่อนๆ
แต่ถ้าเป็นแฟนอยากไปเดินด้วยอ่ะ
เอ่อ
ำต้องบอกต้าหนึ่งไหมคะ
ก็ไปด้วยกันได้
เอออย่างพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยชอบเดินป่า
อย่างพี่แจ็คอยาก พี่แจ็คอยากขึ้น
เดี๋ยวว่า
อยากขึ้นภูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องบอกต้าหนึ่งไหมคะ
ไปไปด้วยกันได้เลย
ดู เออเออแล้ว
เออ
แต่มีผมไหมอีกเรื่องหนึ่ง
หนึ่ง
เออ
เออ แล้วแล้วหนึ่ง
ขอพักเหนื่อยก่อน
เออ
ไอ
ไปเที่ยวนี้หนึ่งว่าไงบ้างคะ
เอ่อต้าเหนิงเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงจริงๆคือจริงๆคือไม่ใช่แค่ต้าเหนิงก็คือพี่ๆที่ออฟฟิศผมอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ ช่วยกันสั่งของช่วยกันเตรียมของให้ผมเพราะว่ามันเป็นทริปแรกของผมแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้แล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีจัดการตัวเองไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็เป็นห่วงกันมากกลัวผมกลัวผมไม่รอด
อืม
ทริปนี้ใครแบกใครคะเราแบกพี่ม้าหรือพี่ม้าแบกเราคะ
เดี๋ยวรอติดตามครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปน่าจะลงในช่องพี่มาร์ทเร็วๆนี้ยังไงก็รอติดตามกัน
อ่า
ถ้าอยากดูก็รีบไปทวงครับพี่มาร์ท
อ่า
อ่าเจเจอันหนึ่งคือช่วงนี้เชียงใหม่ฝนตกอีกแล้วโอ้เป็นห่วงอะไรยังไงไหมเอ่ย
ครับผม เออก็เห็นเห็นคลิปแล้วว่า ตอนนี้น้ำมันเริ่มขึ้นสูงแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ ใครที่อยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าทางทางภาคเหนือแล้วก็อาศัยอยู่ใกล้ๆน้ำเนี่ยก็อยากให้ระวังกันนะครับผมก็เป็นห่วงความปลอดภัยแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร คอยติดตามข่าวจากทางในโซเชียลมีเดียด้วยเผื่อว่าถ้าน้ำมันมาเร็วเราจะได้แบบจัดการ
อันนี้เหตุการณ์ที่บ้านคุณยายยังปกติใช่ไหม
อะไรนะครับ
บ้านที่บ้านคุณยายที่หลังก่อน
เอ่อที่ที่บ้านปกติ เพราะว่าบ้านผมไม่ไม่ค่อยโดนใช่ครับ
นี่ค่ะ
โอเคนะโอเคจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้บริหารมา
อ่ะหนูมองตรง